ผ่านไป 2 สัปดาห์พอดีนับตั้งแต่มีการเปิดตัวแบบ World Premiere ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่นี่แล้วครับ กับงานทดสอบ All New Mitsubishi Triton สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งนะครับพบกับผมจอห์น Ridebuster ตอนนี้ครับเราอยู่ที่งานทดสอบ All New Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นะครับ กระบะที่ต้องถือว่าเป็นการปรับโฉมแบบ All New กันเลย ตัวรถที่อยู่ข้างผมในวันนี้ครับ เป็นตัวท็อปสุดเท่าที่มีขายอยู่ในวันนี้นะครับ ไม่นับตัวขับ 4 นะ นั่นก็คือตัวรถ Mitsubishi Triton 2.4 Ultra AT นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันคือตัวท็อปที่สุดเท่าที่มีถามว่าตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ผมจะขอพูดถึงภาพรวมของตัว Triton ตัวใหม่กันก่อนนะครับว่ามันมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง อย่างที่พูดไปครับ ตัวรถ Triton รุ่นใหม่นั้นมาพร้อมกับการปรับปรุงในระดับ All New ซึ่งหลายคนเนี่ยตอนที่ดูอาจจะรู้สึกว่ามัน All New ยังไงว่าเพราะว่าแบบดูแล้วเอ้ยหลายอย่างมันก็ยังคงมีความคล้ายเดิมอยู่แต่เท่าที่ผมคุยกับ Mitsubishi มาแล้วก็ได้มีการทดสอบ แล้วก็ได้มีการอ่านสเปคโดยละเอียดจริงๆแล้วรถคันนี้มาพร้อมกับหลายอย่างที่ใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างแรกสุดก็คือไส้ในครับแชสซีของตัว Triton คันนี้เนี่ยมีแชสซีที่เขาเรียกว่าแชสซี Mega Frame นะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันมีความใหญ่โตในหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท้องงูหรือว่าตัวกระดูกงูตรงกลางที่มีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้น ตัว subframe ด้านหลังเองก็ใหญ่มากขึ้นเช่นกัน และที่สำคัญคือเขามีการบอกด้วยนะครับว่าคราวนี้เนี่ยเขามีการใช้ตัวเหล็กที่เป็นเหล็ก High Tensile Steel เนี่ยเยอะขึ้นนะครับเยอะกว่าเดิมถึง 2 เท่า แล้วก็มีการใช้เหล็กที่มันแบบแข็งขึ้นจริงๆอีกทนแรงดึงได้ประมาณสัก 600 กว่ากิโลปาสคาลนะครับคือใส่มาให้ด้วยทำให้เฟรมตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นอยู่ถึงประมาณ 40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือแข็งแรงกว่าเดิมจริงแต่ในขณะเดียวกันมันก็เบาลงด้วยนะครับแล้วนอกจากชุดเฟรมที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีผลในเรื่องของตัวความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักที่ดีกว่าเดิม มีเรื่องของความมั่นคงของตัวรถที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวช่วงล่างของทาง ด้านหน้านะครับของตัว Triton คันนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มช่วงยุบมากขึ้นอีกนะครับเพิ่มอีก 20มิลลิเมตรซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของการขับขี่ด้วยเดี๋ยวเราไว้ค่อยพูดกัน แล้วก็ด้านหลังเองก็มีการเปลี่ยนตัวโช้คใหม่แม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นโช้คแบบเอาบาวยังคงเป็นอินบาวอยู่ก็คืออยู่ด้านในแชสซีแต่ก็เป็นตัวโช้คที่มีขนาดแกนแล้วก็ลูกสูบใหญ่ขึ้น ซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของความนุ่มหนึบเวลาใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกที นอกจากนี้ครับอีกสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขา เครื่องยนต์ของตัวนี้เนี่ยถ้าเอากันตามตรงนะครับเวลาคุณอ่านในสเปคเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ยังคงเป็นรหัสที่คล้ายเดิมอยู่นี่หว่ายังเป็น 4N16 ซึ่งเครื่องเดิมของเขาเนี่ยมันจะเป็น 4N15 ตัวนี้เป็น 4N16 ถามว่าเฮ้ยมันคือเครื่อง 4N15 มาปรับปรุงใหม่ไหมไม่ใช่ผมบอกเลยสิ่งเดียวที่คุณสามารถใช้ร่วมกันได้ระหว่างเครื่องยนต์ 4N15 และ 4N16 ก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะครับนอกนั้นในเรื่องของตัว cylinder block ฝาสูบพวกลูกสูบ camshaft crankshaft อะไรทั้งหลายแหละใช้ด้วยกันไม่ได้เลยสักนิดนะครับแล้วเฮ้ยแล้วถามว่าเครื่องยนต์ลูกนี้มันมีดียังไงคืองี้ครับถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะตอนที่เป็น Triton ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเตี้ยคุณจะไม่ได้ใช้เครื่อง 4N15 คุณจะใช้เครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่เป็น 4D นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะครับด้านสูงเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมีตัวเพลา balancer อยู่ข้างล่างแต่ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 4N16 เนี่ยเขาจะย้ายตัวตำแหน่งของตัว balancer เนี่ยขึ้นไปข้างบนทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันเตี้ยลงดังนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับที่เป็น 4N16 เนี่ยจึงไม่ได้สามารถใส่แค่เฉพาะในตัวยกสูงเท่านั้นตัวเตี้ยก็จะได้เครื่องยนต์ลูกนี้ด้วยแล้วถามว่าเครื่องยนต์ลูกนี้ดียังไงผมก็บอกตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยเราคงจะยังไม่ได้ลงไปที่รายละเอียดเชิงลึกมากนักแต่ว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยก็จะอยู่ที่184แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่430นิวตันเมตรที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีและเกียร์ที่ให้มานะครับก็จะเป็นเกียร์6 speed ซึ่งเฮ้ย มันยัง6 speed เท่าเดิมอยู่นี่หว่าแต่ที่จริงแล้วเสื้อเกียร์ตัวนี้ใหม่จริงๆต้องบอกว่าเกียร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์รุ่นใหม่จึงทำให้ลักษณะการทำงานของมันเนี่ยมีความ smooth มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราก็จะว่าอีกทีตอนที่ขับเช่นกันแล้ว ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเอาไว้ไปดูในคลิปอีกอันละกันแต่ผมต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยอย่างคันนี้ตอนนั้นที่เราพาไปดูจริงๆก็เป็นคันสีขาวนะแต่มันเป็นตัวแต่งแต่คันนี้ผมมองว่าเอ้ยพอรถมันโดนแดดแล้วมันสวยขึ้นว่ะนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนี่ก็คือที่คุณต้องไม่ลืมกระจังหน้าเนี่ยที่เป็นสีดำอ่ะพอมันมาเจอแบบตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยทำให้เฮ้ยรถมันดู ลงตัวมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันอยู่ในเงาพอคุณมาเจอตรงนี้เนี่ยคุณลองดูเหลี่ยมตรงนี้นะไอเหลี่ยมตรงเนี้ยพอมันมีแดดเงาผมเลยยิ่งรู้สึกว่า รถอ่ะมันดูบึกขึ้นจริงๆถ้าเมื่อกี้คุณยังมองภาพไม่ชัดนะครับคุณลองดูตรงนี้นี่เห็นไหม พอรถมันโดนแสงเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าไอเหลี่ยมสันตรงเนี้ยมันทำให้ตัวรถอ่ะดูบึกบึนขึ้นมากนะครับดูบึกบึนจริงๆแล้วก็เส้นตรงนี้มันก็จะล้อมาถึงทางด้านหลังตรงนี้นะครับปึ๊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 บแล้วคุณจะเจอกับเส้นหนึ่งที่หลายคนอ่ะชอบทักกันแล้วผมก็เห็น feedback มาเยอะมากก็คือเส้นตรงนี้หลายคนจะมองว่าเฮ้ยมันคล้ายกับนาวาร่าไหมนะครับแต่ผมไปถามกับทางวิศวกรของมิตซูบิชิมาแล้วเขาบอกเลยนะครับว่า มันไม่มีอะไรที่ใช้กับนาวาร่าได้เลยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับนอกจากพวกชิ้นส่วน Universal บางอย่างนะครับซึ่งชิ้นส่วน Universal อ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของ part OEM อยู่แล้วแต่ว่าพวกโครงสร้างแชสซีชุดล้อเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ไม่มีอะไรที่อ้างอิงมาจากนิสสันนาวาร่าเลยนะครับอย่าเข้าใจผิดกันทีเดียวแล้วก็ในส่วนกระบะหลังนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขา proud to present มากๆก็คือกระบะหลังของมันเนี่ยสามารถ ใส่ของได้เยอะมากคุณดูตรงนี้ดิ นี่แต่เดิมอ่ะจริงๆแล้วไททันอ่ะเป็นรถที่ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้หลายคนจะชอบพูดว่าเฮ้ยรถไททันจริงๆแล้วเป็นรถที่ขับดีนะมีความเป็นมันเป็นกระบะก็จริงแต่ว่าให้สมรรถนะที่มีความเป็นรถเก๋งแต่พอเราจะใช้สิ่งที่ควรจะเป็นรถกระบะนั่นก็คือการใส่ของอ่ะมันยังใส่ได้ไม่ดีเท่าไหร่ กว้างนะเนี่ยกว้างเลยนะครับคุณใส่ของเข้าไปได้เยอะมากและที่สำคัญคือถ้าคุณมาดูด้านข้างตรงนี้เนี่ย นี่ช่วงนี้นะครับคุณจะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีร่องพวกนี้อยู่ซึ่งถ้าคุณใส่ liner นะคุณจะสามารถออกแบบให้มันใส่ตัว ไม้นะครับเพื่อเป็นตัวกั้น barricade ไว้เพื่อไม่ให้ของมันไหลได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆและนี่คือสิ่งที่สามารถสังเกตได้จากภายนอก มันจะขาดไปอยู่อย่างหนึ่ง ผมลองให้ดูอีกทีนะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว Ultra มันก็เลยจะยังไม่มีในส่วนของ Easy Lift มาให้แต่ Mitsubishi ก็บอกว่าจริงๆฝาท้ายเนี่ยมันเบาลงกว่าเดิมแล้วนะ ก็ยังยกง่ายอยู่แต่ยังง่ายไม่พอในสายตาผมแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็จะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังที่ใส่มาให้แล้วก็ตัวไฟท้ายแบบ T-shape ที่ดูสวยงาม ซึ่งในเรื่องของรายละเอียดหน้าตาเนี่ยผมบอกว่าผมชอบแต่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าครับไป ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมน่าจะพูดก่อนเลยก็คือในเรื่องของงานดีไซน์แต่ทั้งนี้เราเคยพูดเรื่องของงานดีไซน์ไปแล้วตอนที่เราพาไป preview ดังนั้นสิ่งที่เราจะพูดก่อนเลยก็คือนี่ครับเรื่องของความสบายในการนั่งห้องโดยสารเลยดีกว่าเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยที่เล็กลงนะครับทำให้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแม้กระทั่งพี่บอลที่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะครับก็จะรู้สึกว่ามันเล็กไปไหมแต่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยมันโอเคนะเพราะว่าเรามันถูกจริตเราอะคือเราเป็นคนชอบแบบรถเก๋งอยู่แล้วนะครับพอมาเจอคันนี้ที่พวงมาลัยมันไซส์ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถปรับตัวเข้ากับรถง่ายขึ้นเรื่องของปุ่มกดต่างๆเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็โอเคนะแม้ว่าจะตรงเนี้ยไอตัวด้านขวาของก้านพวงมาลัยอาจจะรู้สึกว่ามันโล่งไปสักนิดเพราะว่ามันถูกตัด option บางอย่างออกไปนะครับแต่ก็โอเคไม่ได้เป็นไรแต่ว่าเรื่องของปุ่มตรงนี้feeling touch ทุกอย่างโอเคนะครับเรื่องของหน้าจอก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าหน้าจอตัวนี้มันเป็นหน้าจอที่เหมือนกับนาวาร่ามากๆแต่ว่าเท่าที่ผมลองถามดูนะคือเขาต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ซัพพลายเออร์ที่แบบซัพพลายเออร์เดียวกันมากกว่านะครับมันก็เลยได้มาตรงนี้ด้วยมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการไป merge โครงสร้างอะไรกันหรอกแต่จริงๆแล้วมันแค่แบบว่าเหมือนใช้ซัพพลายเออร์ร่วมกันแค่นั้นเองส่วนเรื่องถัดมาก็คงจะเป็นเรื่องของคอนโซลตรงนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกเราจะไม่พูดถึงรายละเอียดเยอะแต่ที่จะให้คุณดูก็คือนี่ครับเรื่องของปุ่มตรงนี้รถสมัยเนี้ยหลายคันน่ะชอบเอาปุ่มพวกนี้ไปไว้ในจอแต่ผมกลับชอบแบบนี้มากกว่าและที่สำคัญคือการออกแบบของ Mitsubishi มันทำให้เราใช้ง่ายด้วยเพราะปุ่มมันอ่ะมันจะมีความนึกออกไหมมีความเป็นเหมือนผิวแบบเป็นผิวแบบ ไม่เรียบสักเท่าไหร่ทีเนี้ยพอเราจะใช้อ่ะเราก็เลยแบบแตะปุ๊บตึงนี่เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนพัดลมอะไรทุกอย่างเนี่ยทำได้หมดนะครับคือเปลี่ยนง่ายมากๆนี่เห็นไหมตึ๊ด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 ทุกอย่างคือมันทำได้ง่ายจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรมัน มันไม่ต้องแบบสุ่มเดาอะเนี่ยจับแค่เนี้ยคุณรู้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงปุ่มแอร์เนี่ยก็ปรับได้ง่ายด้วยกึ่งกลางกึ่งกลางหนึ่งที่คนอาจจะชอบทักกันนะครับคือตัวจอของเขาเนี่ยมันเป็นจอขนาดแบบไม่ใหญ่อะแต่ส่วนตัวผมกลับชอบ position ของจอตรงนี้เพราะว่า คู่แข่งของเขาเนี่ยที่หลายคนชอบเอาไปเทียบกันนะมันจะเป็นจอตั้งแบบนี้ใช่ไหมแต่ตัวจอตัวนั้นอ่ะมันใหญ่ก็จริงแต่มันต่ำทำให้เวลาเราจะใช้อ่ะเราจะต้องละสายตาจาก ถนนค่อนข้างเยอะซึ่งส่วนตัวผมว่ามันอันตรายแต่ตัวเนี้ยจอ มันอยู่ใน position ที่แบบใช้ง่ายอ่ะเลื่อนตามมาแค่นี้กดตึ๊กจะเปิด Apple CarPlay ทุกอย่างทำได้หมดกดกล้องก็ทำได้ง่ายอะไรแบบนี้และที่สำคัญคือจอข้อความชัดแบบชัดมากเลยนะ เห็นไหม ชัดจริงๆ ในส่วนของเบาะนั่งครับอันนี้จะเป็นเบาะของตัว Ultra นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดที่มีขายในตอนนี้แต่ยังไม่ใช่ท็อปเท่าที่ Triton จะมีนะของตัว Ultra ตัวนี้ครับจะได้เบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังสูงต่ำแล้วก็ปรับพนักนะครับและที่สำคัญเขามี lumbar support ด้วย นี่ และ lumbar support เนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างสูงเลยนะครับอย่างตอนนี้ผมปรับได้โอเค พอสมควรเลยแล้วก็เรื่องของความนุ่มของตัวเบาะนะครับเบาะตัวนี้เนี่ย ถือว่านุ่มใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้านุ่มกว่านี้ผมก็เกรงว่าถ้าใช้ไปนานๆอ่ะมันจะยวบหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าเบาะตัวนี้นุ่มกำลังดีและที่สำคัญคือตัวช่วงตัวเนี่ยครับเบาะสังเกตดีๆนะมันจะมีปีกเบาะตรงนี้อยู่ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันกำลังกระชับกับตัวขาแล้วนะครับนี่ปึ๊บดึงเบรกมือนิดนึงนี่นะครับค่อนข้างจะกระชับกับตัวขาแล้วแต่ที่ผมสังเกตก็คือไอตัวปีกเบาะช่วงพนักตรงเนี้ยผมกลับรู้สึกว่า มันกว้างกว่าด้านล่างซะงั้นไงซะงั้นแฮะนะครับทั้งที่จริงอ่ะรถทั่วๆไปส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันจะแคบและข้างล่างมันจะกว้างแต่อันเนี้ยข้างล่างค่อนข้างแคบแต่ไม่ได้แคบจนอึดอัดนะก็คือกำลังนั่งสบายส่วนข้างหลังเนี่ยผมเป็นมนุษย์ไซส์ XL จริงๆแทบจะ XXL แล้วตอนนี้ก็สามารถนั่งได้สบายๆแต่สิ่งหนึ่งก็คือแม้ว่าตัวเบาะนั่งด้านล่างและตัวพนักเนี่ยจะค่อนข้างสบายผมจะติดอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือหัวหมอน ค่อนข้างจะแข็ง แข็งใช้ได้เลยนะครับคือในขณะที่ตัวเนี้ยมันมีความนุ่มแต่ตัวหัวหมอนน่ะดันแข็งไปซะหน่อยซึ่งตรงเนี้ยผมได้คอมเมนต์ไปกับทางมิตซูบิชิแล้วว่าเฮ้ยคุณควรจะเพิ่มความแข็งหน่อยไหมแต่เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาอยากให้มันปลอดภัยเวลาที่สมมุติมันอุบัติเหตุจริงคุณโดนชนท้ายตัวหัวหมอนตรงเนี้ยที่มันแบบอาจจะไม่ได้ถึงกับแข็งมากแต่ก็ค่อนข้างแข็งเนี่ยมันจะได้สามารถ support หัวคุณได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเบาะตอนหน้าซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างจะโอเคและกับความสะดวกสบายซึ่งฝั่งของคนนั่งเนี่ยก็คงจะไม่ติดอะไรไปดูเบาะหลังกันดีกว่ามาก็ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องโดยสารตอนหลังแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและช่วงระยะฐานล้อก็ยาวขึ้นจึงทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันยาวขึ้นด้วยสิ่งที่คุณเห็นก็คือตอนนี้เนี่ยหนาวสูงเท่าไหร่นะ
172 เซนติเมตร
นะครับหนาวเนี่ยสูง 172 เซนติเมตรอยู่ใน position การนั่งแบบขับปกติเลยสังเกตเลยผมเนี่ยเป็นมนุษย์ที่สูง 168 เซนนะครับคุณดูเข่าดิ นี่คืบหนึ่งผมยังเกือบจะสุดเลยเนี่ย คือแบบพื้นที่เข่าเนี่ยเหลือเฟือมากๆดังนั้นเนี่ยในเรื่องของพื้นที่วางขาเนี่ยเรียกว่าได้สบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนชอบ concern กัน แต่เป็นสิ่งที่ Triton ทำมาได้ดีเสมอ ก็คือในเรื่องของพนักด้านหลังนะครับ พนักหลังของตัว Triton คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีความเอนที่กำลังดี แล้วก็นั่งได้สบาย แล้วก็ตัวเบาะด้านล่างเองนะครับก็มีความนุ่ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นชัดมากนะ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเบาะของตัวนี้เนี่ยนุ่มทั้งตัวด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ เรียกว่านั่งได้สบายๆมากๆ ก็เหลือแค่ในเรื่องของการนั่งยาวๆดีกว่านะครับ อาจจะต้อง ลองนั่งยาวๆสัก100กิโลได้ไหมถ้าเกิดมีโอกาสเอาไปนั่งทริปนะครับ แต่วันนี้ผมลองนั่งมาสักประมาณ 40-50 โลอีกเช่นกันนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากังวลเท่าไหร่นะ แล้วก็นั่งได้สบายๆ แต่มันยังมีติดอยู่เรื่องเดิมก็คือเรื่องของนี่ครับหัวหมอนด้านหลังที่ก็ติดแข็งมาด้านหน้า แต่ส่วนตัวผมก็โอเคแหละรับได้แล้วก็เข้าใจได้กับคอนเซปต์ที่ทางมิตซูบิชิบอกมา ซึ่งอันนี้คุณอาจจะต้องลองให้ที่บ้านลองมานั่งดูว่าเขาโอเคไหมกับหัวเบาะด้านนี้ แต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะติงนะครับ ก็คือเรื่องของนี่ นะครับเรื่องของช่องแอร์ด้านบน คือจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ preview ผมเคยบอกทุกคนใช่ไหมว่าจริงๆผมชอบตัวแอร์ตัวนี้มาก เพราะว่ามันอยู่ใน position ที่ดีมากนะครับ เพราะว่าลมเนี่ยตอนนี้ผมปรับปุ๊บเนี่ยอันนึงก็คือให้มันเข้าหน้านะครับ อีกอันนึงให้มันลงช่วงตัว ซึ่งลมเนี่ยถึงพอดีเลยครับ ลมเนี่ยแตะตัวได้สบายๆติดอยู่แค่อย่างเดียวคือ มันร้อน นะครับ คือลมอ่ะมันไม่เย็นเหมือนด้านหน้า ด้านหน้านี่เราปรับ low ด้วยนะ ตอนนี้ low จริงๆ มันน่าจะอยู่สักประมาณ 15-16 องศาด้วยซ้ำซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะข้างหน้านี่น่าจะลมเย็นมาก ผมก็เคยขับเมื่อกี้ก็ขับไปนะ ก็เปิดโหมด low ก็รู้สึกว่าเออลมแอร์ด้านหน้าเย็นใช้คำว่าหนาวได้เลย แต่ลมแอร์ด้านหลังอ่ะกลับรู้สึกว่ามันยังร้อนอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าคือ blower มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็คือตัวปั่นลมน่าอยู่นี้ แต่ว่ามันน่าจะท่อไม่รู้ว่ามันไปดูดจากตรงไหนมา เข้าใจว่าท่อมันน่าจะยาวมากๆ จนทำให้แบบคือนึกออกไหมพอท่อมันยาวมากๆความร้อนอ่ะมันเขาเรียกอะไรความเย็นอ่ะมันค่อยๆค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามความยาวที่ยืดออกมานะครับ ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกันแต่โดยรวมเนี่ยก็โอเค เรื่องลมโอเค ติดแค่เรื่องความร้อนแค่นั้นเอง อันนี้คือในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังโดยรวมครับ
โอ้ย แม่งเข้าคิวดีซะด้วย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ การพูดถึงเรื่อง feeling ดีกว่านะครับ เราจะได้ขับอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือขับบนถนนดำแล้วก็ขับบน ทางแบบ cross country นะครับ เอาจริงๆนะ ผมอ่ะก็ต้องสารภาพเลยว่าผมยังไม่มีโอกาสขับ Triton ตัวก่อนหน้านี้ แต่ผมคือคนที่ใช้ Triton ตัวแรกมาก่อนนะครับ แต่เป็นตัว minor change ซึ่งถ้าให้เทียบกันเนี่ยเอาจริง feel มันก็มาหลายปีแล้วนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่า feeling ของช่วงล่างตัวนี้ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ คือ ถ้าลองเช็คสเปคกันดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าช่วงล่างของตัว Triton ตัวใหม่เนี่ยเขามีการปรับในเรื่องของช่วงยุบด้านหน้าให้มันมากขึ้นถ้าคิดตามทฤษฎีเนี่ยด้วยชุดเฟรมของเขาที่มันแข็งขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะมีผลในเรื่องของการถ่ายแรงต่างๆ ที่มันถูกส่งมาถึงตัวเรามากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อกี้ผมลืมพูดไปโช้คหน้าเนี่ยเขามีการปรับช่วงยุบให้มันมากขึ้นใช่ไหม20 มิลโช้คหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ ต้นใหญ่ขึ้น ใช่ไหมก็คือจะมีต้นใหญ่ขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีผลในเรื่องของลูกสูบที่ใหญ่ขึ้นด้วยพอลูกสูบใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถคุมน้ำมันได้ละเอียดมากขึ้นคือตอนนี้จริงๆอ่ะเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับเรามากับพี่ๆเพื่อนๆนะครับอีก 3-4 ท่านนะครับที่นั่งมาในรถด้วยกันโดยสรุปแล้วเนี่ยผมมองว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับตัว Triton ตัวใหม่เนี่ย มันมีทั้งจุดที่ดีแล้วก็จุดที่ผมยังไม่โอเคสมมุติว่าเราวิ่งอยู่บนถนนที่มันไม่ได้เรียบมากนักอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราวิ่งอยู่เส้นค่อนข้างจะชนบทนะครับคือถนนเนี่ยเป็นยางมะตอยแล้วแต่ว่ามันจะมีพวกแบบ คลื่นเล็กๆกึกๆๆให้เห็นอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้สึกตลอดเวลาซึ่ง ไออาการซับแรงของตัวโช้คหรือว่าช่วงล่างของตัวนี้เนี่ย มันจะมีความแบบมันจะมีความบ่งบอกถึงช่วงล่างแบบ ถึงผิวถนนอะเล็กๆกึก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 ออกมาอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยซึ่งเอาจริงๆอะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยผมน่าจะต้องขอเทียบกับกระบะอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งขับมาล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นกระบะที่เพิ่งจะทำยอดแซงเจ้า Triton ขึ้นไปนะครับบอกเท่านี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวไหนตัวนั้นเนี่ยเท่าที่ผมขับมาเนี่ยไอ้พวกอาการที่บอกพวกนี้มันจะมีความเนียนกว่านี้แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะปรากฏว่ามันดันส่งขึ้นมาถึงตัวเราแม้กระทั่งตัวผู้โดยสารคนอื่นมากกว่าปกติเฮ้ยถ้าฟังแบบนี้คือเฮ้ยโช้คมันแข็งไหมเอาจริงๆอ่ะมันเป็นแค่อาการตอนที่เราขับบนถนนชนบทเท่านั้นแต่พอเราไปขับบนถนนที่มันเรียบจริงๆแบบยางมะตอยเพิ่งทำมาใหม่ๆอ่ะ รถมันก็นิ่งนะรถมันก็ค่อนข้างจะเรียบใช้ได้เลยนะครับรถมันจะขับเนียนๆไปเลยนะตอนนี้อาจจะไม่เห็นในกล้องนะแต่ว่าเรามากับพี่บอล นะครับ
อืม ครับ
พี่บอลคิดว่ามันเป็นยังไงพี่อาการแข็งที่ว่านี้เนี่ยที่แบบกระเทือนกึกกึกกึกเล็กๆเนี่ย
คือจริงๆอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มาจากตัวเฟรมมันมาจากตัวโช้ค
อืม อืม
ตัวโช้คของอันเนี้ยด้วยความที่เราบอกว่าลูกสูบใหญ่ขึ้นขนาดโช้คใหญ่ขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งคือปริมาตรน้ำมันมากขึ้นพอมากขึ้นปุ๊บ แน่นอนล่ะโช้คอันเนี้ยต้องแข็งขึ้นกว่าเดิมพอมันแข็งขึ้นปุ๊บประกอบกับตัวเฟรมที่แข็งแข็งกับแข็งเจอกันคือ ก็ยิ่งรู้สึกแข็งถูกไหมพอเรายิ่งรู้สึกแข็งปุ๊บเนี่ย อาการตรงนี้เนี่ย โช้คอ่ะมันก็เก็บอาการถนนขึ้นมาใช่ไหม
ก็คือเอาง่ายๆคือพอโช้คมันใหญ่ขึ้นมันหนืดขึ้นทีนี้กลายเป็นว่า
อืม
compression อ่ะมันหนักขึ้นพอ compression หนักขึ้นก็หมายความว่ามันยุบตัวได้ยากขึ้น
ใช่ ใช่ถูก
เวลาเจอคลื่นอะไรพวกนี้มันก็เลยส่งขึ้นมาเยอะกว่าเพราะอย่างที่บอก compression แข็งขึ้นก็คือมันไม่ยอมยุบตัว
ใช่
นะครับนั่นเองอันนี้คือเป็นอาการเอาง่ายคือ compression มันแข็งขึ้นนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันจะมีผลในเรื่องของสิ่งที่ผม ชอบเมื่อกี้ผมบอกไม่ชอบใช่ไหมมันจะมีสิ่งที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
คือ
เวลาที่เราขับไปเมื่อกี้เป็นคลื่นลูกเล็กๆ
อืม
แต่ถ้าเราเจอคลื่นลูกใหญ่ๆปุ๊บอะกลายเป็นว่ารถอะมันเหมือนมันอมจังหวะนั้นให้
อืม
มันจะลงวืบ วืบเนียนกว่าเดิม
อ่า
มันจะลงแล้วมันรู้สึกมันอยู่ตัวกว่าเดิมแต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะมีนิสัยหนึ่งที่ยังคงมีความเป็นไททันอยู่ก็คืออาการเหมือน ยอกแยกซ้ายขวา
อาการ
เหมือนจะบอกว่าโคลงก็ไม่ใช่อะแต่คือมันเหมือนมันให้ตัวถามว่าเยอะไหมเมื่อกี้ผมไปลองนั่งด้านหลังมาผมก็ต้องบอกว่า
เอนตัว
ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี้ยถ้าเรานั่งด้วยกันอ่ะอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ผมกำลังคิดถึง
อืม
อย่างเช่นผมไปรับพ่อตาแม่ยายซึ่งยังไม่มีนะครับแต่ถ้ามีก็นั่นแหละหรืออาจจะเป็นพ่อแม่ตัวเองนะครับ ถ้าเขานั่งเนี่ยเขาอาจจะบ่นได้ว่าแบบเฮ้ยรถมันโคลงตัวหรือเปล่า
อ่า
นะครับอันนี้ก็
หรือไม่เขาก็หลับ
หรือไม่เขาก็หลับถ้ามองอีกมุมนึงคือสมมติเอาเด็กมาด้วยเงี้ยเขาอาจจะหลับก็ได้นะเพราะว่ามัน
ใช่
เหมือนเป็นตัวกล่อมนอนไปในตัวอันนี้เรามองในแง่ดีนะครับคือในแง่ร้ายมันก็มีแง่ดีนะครับลองมองแบบนี้ดูแล้วกันนะครับแต่ทีนี้คือ
อ่า
ในเรื่องของช่วงล่างก็ต้องบอกว่านี่แหละมันเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าขับเจอพวกลอนขึ้นเล็กๆก็จะส่งขึ้นมาแต่ถ้าเจอลอนขึ้นใหญ่ๆกลายเป็นว่าเฮ้ยมันกลับซับแรงดีโอเคพูดถึงเรื่องของการซับแรงกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการเข้าโค้งซอกแซกซ้ายขวากันบ้างดีกว่าต้องบอกว่า แม้ว่าพวงมาลัยของตัวรถคันนี้ครับมันจะหนัก ในช่วงความเร็วต่ำแต่พอ เราเริ่มแบบใช้ความเร็วมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันยังคงเป็นพวงมาลัยที่มีความหนืดแล้วก็กระชับกำลังดีคือส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าตัวพวงมาลัยของตัวไททันตัวใหม่เนี่ยเขามีการปรับอัตราทดของ rack ใหม่นะครับให้มันมีความจัดมากขึ้นพวงมาลัยเนี่ยจาก lock to lock ก็คือจากซ้ายสุดไปขวาสุดอ่ะแต่เดิมอ่ะมันจะใช้รอบประมาณ 3.7 หรือ 3.9 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันปรับใหม่ให้มันจัดขึ้นมันก็เลยจะ เราก็เลยจะต้องหมุนรอบน้อยลงก็คือเหลือ 3.3 นะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คืออย่างแรกสุดเลยก็คือตอนนี้ถ้าสมมุติผมปล่อยพวงมาลัย นี่คุณเดี๋ยวนะเอารถตรงๆแป๊บนึงปุ๊บสมมติผมปล่อยพวงมาลัย คุณจะสังเกตว่าพวงมาลัยมันจะแอบมีกึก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 นิดนึงครับถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมีพวงมาลัยระยะฟรีน้อยส่วนใหญ่จะเกิดกับพวกรถยนต์นั่งเพราะว่ารถพวกนี้จะค่อนข้างเน้นความคล่องตัวในการเลี้ยวนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยคุณจะได้กระชับเนอะไหมถ้าระยะฟรีมันเยอะเวลาคุณจะสาวพวงมาลัยแต่ละทีรถมันจะไม่ยอมไปตามเพราะมันต้องผ่านช่วงระยะฟรีก่อนทีนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยระยะฟรีมันน้อยลงมันก็เลยจะมีผลอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราขับไกลๆเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเราจะรู้สึกเลยว่าพวงมาลัยมันจะสั่นกึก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 นี้ มากขึ้นแต่ไม่เยอะนะส่วนตัวผมรู้สึกว่า รับได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่ดีก็คือเวลาที่เราจะหักพวงมาลัยอย่างเงี้ยตอนนี้รถโล่งนะปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม หักแค่นิดเดียวเนี่ยรถมันก็ไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกว่า แล้วแต่มุมมองแล้วกันลองชั่งใจดูว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่าหรือมาลองขับดูจริงๆอีกทีก็ได้แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยระยะฟรีที่น้อยลงเนี่ยมัน ทำให้คุณชอบหรือทำให้คุณไม่ชอบ แล้วก็สิ่งสุดท้ายในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ก็คือเรื่องของการเลี้ยวโค้งต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมีการปรับใหม่ให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่เลี้ยวโค้งเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราสามารถเลี้ยวได้มั่นใจกว่าเดิมนะ ตัวเดิมเนี่ยหลายคนจะบ่นว่าเฮ้ยมันเลี้ยวไวไปไหมแต่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยมีความหนืดขึ้น กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมสังเกตก็คือรถอะเวลาที่เราเลี้ยวอยู่มันจะมีการให้ตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันยังคงมีนิสัยเดิมบางอย่างอยู่นะ แต่ทีเนี้ย สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยังทำได้ดีอยู่ก็คือในเรื่องของความจิกเข้าโค้ง คือรถมันเอี้ยวตัวก็จริงนะ แต่รถอะมันเข้าไปแบบเข้าไปทั้งลำ มันไม่มีอาการหน้าดื้อหรือท้ายขวางเลย ซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างจะโอเคแล้ว แต่อันนี้อาจจะต้องไว้มีโอกาสที่ได้ลองขับรถเต็มๆอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาพินิจพิเคราะห์ในเรื่องนี้กันอีกครั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาถึงเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า เครื่องยนต์ของตัวไททันตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะ แม้ว่ามันจะใช้แบบเขาเรียกอะไรอยู่ในสารานุกรม 4N อยู่ก็ตามแต่มันไม่ใช่ 4N15 มันคือ 4N16 นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยยังคงมีความจุเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 2.4 ลิตร แล้วก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวอยู่ แต่ทีเนี้ยในเรื่องของแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 184 PS แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ซึ่งในเรื่องของแรงม้าเนี่ยก็ต้องบอกว่า เยอะกว่าคู่แข่งที่เพิ่งแซงเข้าไปนะครับพูดกันอีกครั้ง แต่ว่าเท่าที่ลองขับมาเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าด้วยแรงบิด 430 นิวตันเมตรของเขาเนี่ยถ้าคุณลองสังเกตดีๆมันมี power band ที่แคบมากๆ คือมันมีความ flat เป็น flat torque ที่แคบมากๆ แค่ 250 รอบต่อนาทีเท่านั้นเลย ก็คือเอาง่ายๆ ไอแรงบิด 430 นิวตันเมตรเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบ มีแค่นั้นนะครับ ทีนี้พอขับเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นตอนที่คุณขับด้วยเขาเรียกอะไร นิสัยแบบคนขับทั่วไป นิสัยแบบคนขับเดินทาง ผมรู้สึกว่าโอเค การ setting ของหรือว่าการออกแบบอัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ย จะมีความ ไม่ถึงกับนวลแต่ก็ไม่ถึงกับพุ่งมดตอนนี้เนี่ยเราขับอยู่ที่ความเร็วเดี๋ยวขอหล่นไปที่100นิดนึง ปึ๊บ แล้วเราจะลองเหยียบไปที่120 ชื่ออันนี้ผมเหยียบแบบเหมือนคนทั่วไปอ่ะที่ไม่ได้รีบอะไรมากอ่ะ เนี่ยมันจะต้องมีจังหวะประมาณ1วิเพื่อให้มันตกไปเกียร์5ก่อนแล้วความเร็วมันถึงจะขึ้นซึ่งไอ้ความเร็วในการขึ้นตรงเนี้ยส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันกำลังดีแล้วแหละแค่มันไม่ได้พุ่งแต่ที่สังเกตก็คือมันรู้สึกว่ายังไม่พุ่งเท่ากับรถอีกตัวหนึ่งที่มี170แรงม้านะครับอันนี้ลองมาดูแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าเท่าที่ลองดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยยังให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างไปทางแบบเน้นเรื่องของการใช้งานแบบชีวิตประจำวันทั่วๆไปมากกว่าถ้าคุณเป็นสายซิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่พอใจคุณนะผมว่าอาจจะต้องไปรอดูกันอีกทีกับตัวที่เป็น 2.4 เทอร์โบคู่นะครับแต่ถ้าใครเน้นใช้งานส่วนตัวผมมองว่ากำลังเท่านี้ถือว่าพอแล้วนะครับ เอาจริงๆรถค่อนข้างนิ่งนะพี่บอลว่าไง
สำหรับพี่อ่ะพี่มองว่า นิ่งอยู่ประมาณหนึ่ง
คือถ้าเป็น
แต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ใช้ speed เยอะมาก
ใช่แค่60เต็มที่เมื่อกี้แค่80นะเดี๋ยวลองดูช่วงนี้พื้นค่อนข้างจะนั่น ลองดูสิ
เฮ้ย เบาๆเบา
ได้อยู่นะ
ๆทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ทางนู้นเหรอ
แปดไงแปด
อ๋อ แล้วก็ออก ก็โดยรวมเท่าที่ลองขับมาค่อนข้างจะ พอใจอยู่นะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเวลาที่เราเจอหลุมที่มันแบบ หลุมแบบหนักๆอ่ะ ยังไม่เจอการโชกยัน นะครับแม้ว่าจะขับมาค่อนข้างเร็วเลยนะครับบางจังหวะนี้แทบจะเรียกว่ากระแทกลงไปด้วยซ้ำก็ยังไม่เจอการโชกยันซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางมิตซูบิชิอ่ะเขาค่อนข้างจะ proud to present มากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขามีการเพิ่มช่วงยุบโช้คหน้าให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมถึง20มิลนะครับ2เซนได้เลยนะไม่ใช่น้อยๆนะดังนั้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้แบบรถมัน เขาเรียกอะไรไม่เจออาการโช้คอย่างง่ายๆนั่นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ handling ซึ่งเท่าที่ผมลองดูอ่ะโอเคแหละยอมรับว่า station ที่เขาจัดให้วันนี้มันยังไม่ได้โหดมากแต่เมื่อกี้ ผมแอบขับเร็วกว่าด้วยซ้ำก็ยังพอใจอยู่ก็ไว้เดี๋ยวเราจะสรุปอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ station cross country ครับ ก็สรุปนะครับสำหรับตัว All New Triton ตัวใหม่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องของหน้าตาผมคงจะไม่ขอคอมเมนต์อะไรมากนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับจริตของคนแต่ถ้าเป็นเรื่องของ performance เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่ดีขึ้นและบางอย่างที่ผมยังคงค้างคาใจอยู่นะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของความดีงามแล้วกันนะครับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ให้มาเนี่ยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งเลยนะก็คือมันมีความนุ่มนวลมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยก็มีความเงียบเชียบคือไม่น่ารำคาญเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับในเรื่องของอัตราการตอบสนองก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ รับได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปตามโจทย์ของรถคันนี้ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่เน้นการใช้งานจริงๆนะครับในเรื่องของเกียร์ก็มีความนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่นุ่มนวลจริงๆก็คือในเรื่องของช่วงล่างของเขาที่เขาบอกว่าไม่ได้มีการปรับแค่ในเรื่องของตัวโช้คนะปรับแชสซีใหม่มันก็เลยทำให้ตัวช่วงล่างของตัวไททันคันนี้เนี่ยตั้งแต่ลองมานะครับไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนดำไม่ว่าจะเป็นการขับที่เจอลอนคลื่นหรือวันนี้เนี่ยเราขับเนี่ยในลานที่เป็นแบบมี cross country มีบ่อมีหลุมอะไรพวกนี้เวลาที่เราขับลุยไปจริงๆอ่ะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยรถมันแบบ มีความยืดหยุ่น พอสมควรเลยนะครับเวลาเจอหลุมอะไรพวกนี้ไม่มีอาการยันเลยสักนิดนะครับที่จริงนะถ้าเป็นรถกระบะบางคันนะที่ช่วงยุบมันน้อยๆหน่อยอ่ะ คุณอาจจะต้องใช้วิธีหย่อนเพราะว่าไม่อยากให้รถมันยันแต่ตัวนี้ไม่มีอาการยันเลยคุณสามารถไปได้เลยสบายๆชิวๆอาจจะติดแค่ในเรื่องเดียวก็คือเวลาที่มันเก็บ พวกร่องเล็กๆที่มันเป็นร่องถี่ๆแบบพวกพื้นแตกอะไรพวกนี้อาจจะยังมีกระเทือนอยู่บ้างซึ่งอันนี้อาจจะต้องลองไปปรับแก้กันดูแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดไปมันโม้หรือเปล่าเฮ้ยจอนมันพูดอะไรเยอะอะไรวะแบบเนี้ยไปลองดูตัวจริงกันดีกว่าแล้วผมจะบอกเลยว่าคุณจะหลงรักเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้แน่นอนครับส่วนวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรอและยืมมานานแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ